ครับตอนนี้เรามาซื้ออาหารมาให้น้องแมวนะครับ เป็นอาหารเปียก อาหารเปียกนะครับ
มาเร็ว
เอามาให้น้องแมว
เมียว
น้องลาเต้นะฮะ เพศเมีย
ปะปะปะ
อายุ
ไหนล่ะถ้วยไปไหนแล้วเต้เต้
หนึ่งเดือนกับอีกสี่วันครึ่งครับ
เอาเจ็บก็บอกกูมึงก็เจ็บมึงนี่
วันนี้วันที่ยี่สิบห้า เนาะเดือนมิถุนาเป็นน้องแมวครับ
มา เมียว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 
ตอนนี้ เดินเดินเดินไป
มากินเร็วเร็วเร็ว
หนึ่งหนึ่งปีนะฮะหนึ่งปี
กูสิเปิดล่อมันอยู่นี่ล่ะ
หนึ่งปีกับอีกห้าวัน
แดกมาเร็วเร็วมาแดกมาแดกเอ้ยมากินมากินลูกละ
เนาะเมื่อกี้บอกผิดนะฮะมันอายุหนึ่งปีกับอีกห้าวันเนาะ
ไปแล้วพ่อ
เอ้ยบอกผิดเว้ย ดูน้องแมวดูความน่ารักของมันกินนะ
นี่ไปเจ็บไปแล้ว นี่น้องมึงอ่ะมือมึง
มันน่าจะกินอร่อยแซ่บนัว
อย่าพอจับมันให้มันกินก่อนสิกัดไปมือ
ลอยนัวหัวม่วนเลย
เด้อตุ๊ตี้ตุ๊ตี้ตุ๊ตี้โอ้ยตุ๊ตี้เออมากินมาลูกมาอันนี้เลยป่ะเฮ้ยเร็ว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 กินเร็วเร็วเร็วอ่ะมันกินยัง
กินแล้ว
ไอ้ตุ๊ตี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 ้มันอยากกินใหญ่เลยเออ
มันหิวดิไม่ได้กินอะไรตั้งแต่ว่าเช้าแต่เมื่อคืนแล้วมั้ง
หยันหยันหยันอะไรล่ะ
เดี๋ยวกูเดินไปมันก็เลิกกินแล้ว
อย่าอย่าอย่าไปทำมันนะมันกำลังอารมณ์ดีอยู่นิ้ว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 
ไม่จะเดินไป
อย่ากวนมันตุ๊ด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 เดี๋ยวกูเอาอีกซองหนึ่ง
โอ้
เอาให้แม่งอิ่มไปเลยไอ้เหี้ยวันเนี้ย
เอาเร็ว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 เลยเทเลยเทเลย
แซ่บบ่แซ่บบ่เต้
เออว่ะมันสิกินบ่เบิดได้มึงบ่เจ็บบ่มันสิบ่กินได้เอ้ยมันสิอิ่มมันสิกินบ่เบิด
ถามมัน นี่แซ่บบ่ล่ะตุ๊เต้เต้เต้ตุ๊เมียวตุ๊เมียวเมียวเมียวเต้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 เออเต้เต้
อยากกิน
แม่
นิ้ว ยะยะยะยี่ตุ๊ตีมากินมากินเร็วเร็ว
มึงไปกวนมันอ่ะไอ้เหี้ย
นี่มันกินอยู่นี่ไง
มันก็ว่างไว้ให้มันแถวๆนั้นนะ
อืม
มันบ่ค่อยมันอารมณ์บ่ค่อยดีนำล่ะมันเลยบ่ค่อยกล้ากินบ่ได้มันย้านคน
มันกินยังไงหมองหมองหมองยัง
มันก็อารมณ์ดีอยู่ยามมันถือกินอาหารเปียกมันก็ดีใจอยู่แต่ว่า
มันชอบอาหารเปียกเหรอวะ
อืมโอ้ยผมว่าแมวทุกตัวชอบนะยิ่งแมวเลียนี่ใหญ่เลยอะ
ลืมซื้อมาให้มันเมื่อกี้นี้เมียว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 
อย่าให้มันเลิกกินแม่กูเดินไปเอง
น้อง
เลย
กินอยู่กำลังกินอยู่ อย่าใจดีดี ตีตีตี
ขอให้มันตก
ตุ๊ตีเต๋อ ตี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 ตุ๊ตี เออมากินมาลูกมาโอ้ตัวผอมมาเต้เอ้ย เออกินไปลูกปะ
เต้กูใส่ยาเบื่อไว้อะมึงโดนแน่
อย่าไปแกล้งมัน นิ้ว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  กินไหม อร่อยไหม อร่อยไหม โอ้ย ตุ๊เต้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 บักตุ๊เต้ อีตุ๊เต้ตอนนั้นมันมันบักเด้มันเป็นผู้หญิง จับมัน ติ๊ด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  ติ๊ดยื้อยื้อยื้อ มันกินซองเดียวน่าจะอิ่มแล้วมั้งน่ะ อ่า กินไปโลดลูก มีเท่าใดก็กินไปโลดลูก อืม
เอาเจ๊ไม่กินเหมือนปลาอะไรสักอย่างปลาทู
อืม
เป็นอะไร
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เคาะจานอาหารแมวนะครับ เคาะถ้วยอาหารแมวล่อแมวอยู่นะครับ
น่าจะอิ่มแล้วล่ะอันเดียว
นี้น้องแมวก็ ไม่รู้ว่าจะสนใจหรือเปล่านะฮะ
มันหนีไปไหนแล้ว
มาลุงขอเล่นด้วยหน่อย ตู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  เงาเงาเงาตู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 ตีตูตี เตเตมากินเร็วๆกินกินกิน วู้ดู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  นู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  จับมันตู้ แง่มานี่เร็วมากิน กินให้อิ่มเดี๋ยวเอาให้ได้มาขู่อะไรนะเอาเอาเร็วๆอย่าเพิ่งขู่ดิ กินเข้าไป ถ้าอิ่มแล้วก็เลื่อนมานี่ เลื่อนมาริมกำแพงเด้อ เนี่ยอยู่ข้างหลังที่นอนเธอเลยเนี่ย